สวัสดีค่ะ โอปอล์ จรูญศักดิ์ค่ะ เป็นเจ้าของสำนักงานบัญชี และเป็นผู้บริหารหน่วยบริษัทอารีอันอยุธยาประกันชีวิตจำกัดมหาชนค่ะ โอเป็นเด็กต่างจังหวัดค่ะ เกิดที่จังหวัดตรัง ครอบครัวเป็นครอบครัวรับราชการค่ะ คุณพ่อคุณแม่รับราชการเป็นคุณครูค่ะ เมื่อจบการศึกษาได้มาเข้ามาศึกษาต่อปริญญาตรี ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ เอกสาขาการบัญชี ในระหว่างที่เรียนนะคะก็ได้ทำงานไปด้วย ได้เริ่มต้นทำงานโดยการเป็นผู้แนะนำสินค้า ขายเครื่องคิดเลขค่ะ ขายเครื่องคิดเลขตามโรงแรม ตามห้างสรรพสินค้า และเมื่อเราอยู่ปีสองอะค่ะ เราได้มีโอกาสได้เข้ามาทำงานในสำนักงานบัญชี แล้วก็เรียนรู้จากการทำบัญชีอะค่ะ เรียนบัญชีทำสำนักงานบัญชีอยู่จนกว่า จนจบปริญญาตรีค่ะ และเมื่อจบปริญญาตรีอะค่ะ ได้ออกมาเปิดสำนักงานบัญชี เริ่มต้นจากการหาลูกค้าเหรอคะ ลูกค้ามีไหมคะ ไม่มีค่ะ เราเริ่มต้นจากการหาลูกค้าโดยการเปิดสมุดหน้าเหลือง เปิดจากทะเบียนของกรมพัฒนาธุรกิจ เริ่มจากการหาลูกค้าส่งไปรษณีย์ส่งจดหมายไปค่ะ จนปัจจุบันนะคะ อายุการทำงานมาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ และมีลูกค้าอยู่ในการดูแลไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ราย และเราเป็นเจ้าของบริษัท สี่ บริษัทค่ะ ในสายงานที่เราทำอยู่อะค่ะ เราก็จะเจอเอกสารที่ลูกค้าเอามาให้เราบันทึกบัญชี เอกสารที่มีอยู่อะค่ะ อาจจะเป็นเอกสารที่บันทึกบัญชีได้บ้าง ถูกต้องบ้าง ไม่ได้บ้าง หรือในกรณีที่ลูกค้านำเงินของกิจการนะคะ ไปใช้ลักษณะส่วนตัวโดยไม่มีใบเสร็จ ตัวนี้ค่ะจะเป็นปัญหาที่เราพบบ่อยมากในลักษณะของการทำงานในด้านบัญชี พอเรามาเจอตรงนี้ค่ะ เราเกิดปัญหา แล้วเราจะหาวิธีการแก้ปัญหา อยู่มาวันหนึ่งเราโอกาส ก็มาถึงเราได้โชคดีได้เจอบริษัทอารีแอนอยุธยา เมื่อเราได้รู้จักเราได้ศึกษา แล้วเราได้เปิดใจก็เลยสมัครมาเป็นตัวแทนค่ะ แล้วมาพอเราเข้ามาเป็นตัวแทนนะคะ เราถึงได้ทราบว่าบริษัทอารีแอนนะคะ ได้มีโครงการการบริหารภาษีด้วยกรมธรรม์นิติบุคคล การบริหารภาษีด้วยกรมธรรม์นิติบุคคลคืออะไรเหรอคะ คือการ บริหารโดยการใช้กรมธรรม์ที่บริษัทและห้างหุ้นส่วนเป็นคนชำระค่าเบี้ยประกันให้กับกรรมการและบุคคลสำคัญของบริษัท โดยบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทได้อย่างถูกต้อง และผลประโยชน์ที่ได้รับจากกรมธรรม์สามารถส่งต่อให้กับทายาทหรือคนที่บุคคลสำคัญของกรรมการนั้นได้ด้วยค่ะ ถูกต้องทุกอย่างตามหลักของภาษีและก็บัญชีค่ะ เราได้นำข้อมูลตรงนี้ค่ะ ไปให้กับไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่สรรพากร แล้วได้คำรับคำยืนยันว่าตัวนี้ค่ะ เอกสารตัวนี้ถูกต้องแล้วก็ลงบันทึกบัญชีได้จริง ทำให้เราเกิดความเชื่อมั่นและมั่นใจมากยิ่งขึ้น และเอาข้อมูลตรงนี้ค่ะ ไปคุยกับลูกค้า เริ่มต้นในการคุยกับลูกค้าไปแนะนำไปอธิบายให้เขาเข้าใจว่ากรมธรรม์นิติบุคคลตัวนี้มันมีผลประโยชน์ต่อกรรมการต่อกิจการเป็นการนำเงินออกมาใช้อย่างถูกต้องเพราะเงินของธุรกิจอะค่ะมันก็จะเป็นเงินของธุรกิจเงินส่วนตัวมันก็จะเป็นเงินส่วนตัวการที่กรรมการนะคะจะเอาเงินส่วนตัวมาใช้ในเงินธุรกิจอะค่ะมันมีวิธีที่จะนำมาเอาเอาออกมาใช้อย่างถูกต้องและสามารถบันทึกบัญชีได้เมื่อทางลูกค้าค่ะเข้าใจ เข้าใจในลักษณะของ Product ตัวนี้หรือเข้าใจในโครงการตรงนี้ค่ะลูกค้าก็ตอบรับที่จะเข้าร่วมโครงการ ผลจากการที่ลูกค้าตอบรับการเข้าร่วมโครงการนี้ค่ะมันส่งผลให้เราติดคุณวุฒิ เอ็ม ดี อาร์ ที และทำให้เรา ได้เปิดโลกทัศน์แห่งการเงินทำให้เราได้ไปประชุม เอ็ม ดี อาร์ ที ที่แคนาดาทำให้เรารู้ว่า ประกันชีวิตเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนทางการเงินประกันชีวิตเป็นตัวที่คอยบริหารความเสี่ยงประกันชีวิตเป็นตัวที่คอยปกป้อง ภาษีส่วนตัวภาษีมรดกหรือทำให้กิจการนั้นสามารถดำเนินธุรกิจอยู่ต่อไปได้ มันเป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนทางการเงินนะคะ ด้วยสายงานของอาชีพบัญชีค่ะ การที่เราเปิดใจแล้วก็เรียนรู้ศึกษาข้อมูลมันเท่ากับว่าเราเอาความรู้ความสามารถของเราอะค่ะเป็นเงินลงทุนแล้วเอาประสบการณ์ของเราที่ได้อะค่ะไปบอกต่อให้กับลูกค้าเพื่อให้ลูกค้ามีลักษณะการปกป้องความเสี่ยงการบริหารความเสี่ยงที่ถูกต้องหรือสามารถมีค่าใช้จ่ายเพื่อจะแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นตอตั้งแต่ตอนแรกของการทำบัญชีหรือการทำธุรกิจค่ะสิ่งที่ได้รับจากบริษัท Allianz ก็คือแบ่งเป็นย่อยๆสามข้อค่ะก็คือข้อหนึ่งรายได้ค่ะเรามีรายได้เพิ่มขึ้นโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยทำงานเหมือนเดิมแนะนำลูกค้า ให้คำปรึกษาลูกค้าแต่เราก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นอีกช่องทางหนึ่งค่ะอันที่สองค่ะเรามีการพัฒนาตัวเองมีเพิ่มศักยภาพเพิ่มการเรียนรู้ทั้ง skill ของการขายของงานบริการของการพัฒนาตัวเองที่จะ เริ่มต้นจากการเปลี่ยนของนักบัญชีเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน ค่ะข้อสามค่ะคือการที่เรารู้จักได้รู้จักคำว่าให้การว่าให้เนี่ยทำให้เรานำองค์ความรู้ที่เราได้ศึกษามาเนี่ยค่ะ ไป สอนทีมงานไปให้คำแนะนำปรึกษา ของหน่วยงานทีมงานของ Victory ทำให้เรารู้สึกภูมิใจการการให้คำแนะนำหรือการว่าให้เนี่ยค่ะเราไม่ได้ให้เฉพาะในทีมงานเรานะคะเราให้ความรู้ให้คำแนะนำแก่ลูกค้าของเราหรือคนอื่นที่เขาสนใจ เรายินดีที่จะให้ข้อมูลตรงนี้ค่ะ อย่างเต็มที่แล้วเราจะรู้สึกมีความสุขมากเลยค่ะ แล้วก็ได้ส่งต่อสิ่งดีๆตรงนี้ ไปให้กับทุกๆคนให้เข้าใจในเรื่องของการบริหารภาษีด้วยกรมธรรม์นิติบุคคล ในอดีตรายได้ของบัญชีค่ะ ถือเป็นรายได้ที่ดี แต่ปัจจุบันเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี มีการเปลี่ยนแปลงของซอฟต์แวร์ มีคู่แข่งสูงอะค่ะทำให้อาชีพทางนักบัญชีเนี่ยค่ะ อยู่ลำบาก เราต้องมีการปรับตัว มีการปรับตัวเพื่อจะเรียนรู้และก็อยู่รอดในธุรกิจนี้ค่ะ เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองเพื่อเป็นที่ปรึกษาทางการเงินทำในสิ่งที่ เอ ไอ ทำไม่ได้อะค่ะ มันเป็นความเชี่ยวชาญที่เราจะต้องคอยให้ข้อมูล support กับลูกค้า ความรู้ที่เกี่ยวกับการประกันชีวิตอะค่ะทำให้เราได้พัฒนาตัวเราเอง เข้าสู่ไปยังที่ปรึกษาทางการเงิน ขอเชิญทุกท่านที่สนใจ เข้ามาเรียนรู้และเริ่มต้นธุรกิจประกันชีวิตไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ